ริโอเชียงรายยูไนเต็ดและทรูแบงคอกยูไนเต็ด
อ๋อนี่เจ้าของพรรคเพื่อชาติพี่ <laughs> อ๋อไอ้นี่โค้ชทีมชาตินี่นะ ใช่ด้วยโค้ชทีมชาติมาอยู่ที่นี่ฮะมาโน่ <laughs> นี่ฮะมาโน่ <laughs> เพราะว่านักข่าวบอกว่าที่จริงแล้วอ่ะนัดนี้คือบิ๊กแมตช์ไม่ใช่ที่เมืองทอง <laughs> มาโน่
แฟนบอลทุกท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนักฟุตบอลทั้งสองทีมลงสู่
เชียงรายก็อยู่อันดับดีไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับทั้งสองทีมนี้อันดับสูงครับ แต่เมืองทองกับเทโรเขา มาเตะ1 ทุ่มเขาเลยเข้าใจว่าเป็นบิ๊กแมตช์บิ๊กแมตช์คือที่นี่ครับ <laughs> โหลมเย็นใช้ได้เลย
ขอให้ท่านผู้ชม